โอ้ดีครับ
โอ้ยขี้คุยครับ
ขี้คุยเนาะ ครับเอ้ย มามามาเอาโมมาให้เนี่ย เบอร์สิบสามเด้อ เบอร์สิบสาม
ครับ
นะอย่าลืมนะมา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  มามามา ไม่ต้องเกรงใจเกรงใจได้ทุกคนเออได้ทุกคนเนาะ มามา
บ่มีบ่วงครับ
ฮะ
บ่มีบ่วง
บ่วงไม่ได้มาบ่
ลืม
โอ้เอา เด้อ เอามือมา อืมครับกันมาพี่ยังไม่ไปไหนเลย เอานี่ เอาบ้านเดียวกันไทยเดียวกัน กินน้ำกันมามา เออเอาไปแบ่งตัวนั้นเด้อเดี๋ยวควรไว้ให้ เบอร์สิบสามเด้อ ไปไปกินน้ำกันเออไป ไป ไปเงินอื่นไป